สวัสดีครับ พบกับผม Magumaron นะครับ กับเกม Panilla Saga นะครับ วันนี้เราก็จะมาวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ Prelude นะครับ Trial นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยไอไอกิจกรรมประเภท Trial นะครับ มันจะมาเวลาที่ตัวละครใหม่กำลังจะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวละครนี้ถ้ากิจกรรมนี้มาเนี่ยก็เป็นสัญญาณนะครับว่าเราควรจะดองเพชรแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปเปิด หา ตัวใหม่นะครับในกิจกรรมใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่จะเข้าเนี่ยคือตัว Mephisto นะครับแล้วเป็นตัว Limited ด้วยนะครับ แปลว่าเราจะกดหาน้องไม่ได้ในตู้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรดองเพชรไว้นะครับ เพื่อเปิดน้องนะครับ เพราะว่า ตั๋วสุ่มเนี่ยจะยังไม่สามารถเปิดน้องได้ในตอนนี้นะครับอ่ะ โอเค เรามาดูกิจกรรม Prelude นะครับว่ากิจกรรม Prelude เนี่ย มัน มันจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะหน้าแรกนะครับมันจะเป็นด่าน warm up นะครับด่าน warm up เนี่ยก็จะไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะจัดทีมนะครับ แล้วก็เราสามารถจัดทีมนะครับเพื่อลองดูว่าทีมของเราเนี่ย จะผ่านไหมนะครับศัตรูเนี่ยจะมีพลังน้อยกว่าเราเห็นไหมครับเนี่ยจะมีพลังน้อยกว่าเราเยอะเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ลงได้ครั้งเดียวนะครับอ่ะลงซ้ำไม่ได้นะครับ อันนี้จะง่ายมากนะครับ จัดตัวมั่วๆก็ผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ ที่ยากนะครับ มันจะเป็นอีเวนต์ตรงกลางนะครับ อีเวนต์ตรงกลางเนี่ย มันจะมีโจทย์ให้เรานะครับห้าโจทย์นะครับอ่ะ มันจะคล้ายๆอันอันบนเลยครับ ก็คือ อุ้ย คือคือผมเล่นไปแล้วนะครับ คือมันจะคล้ายๆอันบนเลยครับ ก็คือมันจะ มันจะให้เราแบบว่า จัดจัดตัวเล่น คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่พลังตรงนี้นะครับ มันจะเยอะกว่าเราเท่าตัวนะครับ พลังมันจะอยู่ที่ อ่าสี่ล้านสองนะครับ จะเยอะกว่าเราเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันจะยากมากๆนะครับ เราสามารถปรับระดับเห็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไหมครับอ่ะถ้ากดเล่นเข้าไปนะครับ เราจะสามารถปรับปรับระดับ ได้นะครับว่า อ่าเราจะเล่น ที่เลเวล ที่ที่ความยากเท่าไหร่นะครับ แต่ผม spoil นะครับว่าทุกด่านนะครับ ที่เกมทำนะครับ มันออกแบบมานะครับว่าให้ผ่านได้ที่ระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกด่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณจะเล่นจริงจังนะครับ เพื่อเอาอันดับนะครับ ก็แนะนำว่าให้พยายามตั้งค่าไว้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เลยนะครับ แล้วก็หาทีมที่คิดว่าดีที่สุดนะครับ เพื่อต่อสู้กับแต่ละด่านนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ใครได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ แต้มก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ ปรับความยากเนี่ย ใครผ่านความยากระดับสูงที่สุดนะครับ ก็จะ ได้อันดับสูงไปนะครับ ทีเนี้ยถ้ามีใครที่ผ่านความยากระดับเท่ากันนะครับ เขาจะดูที่เวลานะครับ ว่าใครแก้ได้ก่อนแก้ได้หลังนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับอ่าก็แก้ระดับความยากสูงสุดนะครับ ได้เป็นคนที่สี่นะครับ ผมก็จะอยู่อันดับสี่นะครับ คนอื่นก็จะมีแก้ตามลงมานะครับ อ่า ก็เป็นอีเวนท์ที่ยากมากๆนะครับ แต่ว่าของรางวัลก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราได้ สิบ อันดับแรกก็พอนะครับ เราจะได้ อ่าไอเทมที่เอาไว้สุ่มนะครับใน อ่าเขาเรียกอะไร ใน ตู้ limited ผมใช้คำนี้แล้วกัน ในตู้ limited ถึง สิบ อันเลยนะครับอ่าผมได้ที่ สี่ ผมก็ได้ สิบสอง อันนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ อีกนิดเดียวผมก็ได้ สิบห้า แล้วนะครับ ซึ่งไอ อันนี้นะครับ มันซื้อด้วยเพชรได้แค่วันละ ยี่สิบ ไม่ก็ สามสิบ อัน ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ สามสิบ อันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากได้ตัวละครเพิ่มนะครับ เราจะต้องดองไอ้ตรงตรงนี้ไว้เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถสุ่มด้วยเพชรได้นะครับในตู้ limited นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ค่อยจริงจังนะครับ คุณก็สามารถ เอาแค่ติดอันดับสักติดหนึ่งในร้อยนะครับอ่า คุณก็รอคนอื่นเฉลยได้นะครับอ่า อย่างตัวผมเองนะครับก็จะเฉลยในกลุ่ม จะเฉลยนะครับว่าผมผ่านแต่ละด่านยังไงนะครับ ในกลุ่มพานิล่าซากานะครับ กลุ่มหลักนะครับ อของประเทศไทยนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็รอตามดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ใช้เวลานิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็น ด่านสุดท้ายนะครับก็คือ อ กิจกรรมสุดท้ายนะครับ จะเป็นกิจกรรมตีบอสนะครับ ซึ่งบอสแต่ละตัวนะครับ มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะแต่ละรอบนะครับ รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการตีบอสกะโหลกนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะสอนตีบอสตัวนี้ให้ดูนะครับ บอสตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู rank ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับ มาตรฐานชายไทยนะครับห้าสิบหกนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะครับห้าสิบหกนะครับ อ่าแต่ว่าคนอื่นก็ได้ลดหลั่นกันมานะครับ แต่ผมคิดว่านะครับ บอสตัวนี้มันน่าจะตีได้ถึงเจ็ดสิบล้านเลยนะครับ แค่ผมยังหา ยังหาท่าตียังไม่เจอเท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่า ผมใช้ท่าไหนนะครับ อ่ะผมใช้ท่านี้นะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยตัวแรกก็คือไอตัว ผมจำชื่อไม่ได้อาร์เธอร์เนี่ย ผมใช้พลังแฝงเป็น อ่าฝ่ายตรงข้ามจะโดน damage แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อ buff พลังโจมตีให้ทั้งทีมนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมใช้พลังแฝงเป็น เป็นทำให้เผ่าเขียวเนี่ยตีไวขึ้นนะครับอ่ะ อามาจิผมใช้พลังแฝงที่ทำให้เพื่อนทั้งทีมตีไวขึ้นนะครับ เพื่อเร่ง damage นะครับ เทเลซ่าผมใช้พลังแฝงที่จะทำให้มีโอกาสเบิ้ล skill สองนะครับอ่ะแล้วก็อามาเล่นะครับอามาเล่เนี่ยผมน่าจะใช้ พลังแฝงหนึ่งนะครับ เป็นพลังแฝง heal นะครับ แล้วก็ artifact ผมใช้เป็น artifact ไฟนะครับ บอสตัวนี้นะครับมี mechanic สำคัญนะครับ ก็คือ มันจะตีแรงมากนะครับ เมื่อเราใช้ ultimate ครบ หก ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราเล่นบอสตัวนี้นะครับ เราต้องปิด auto นะครับ เราต้องปิด auto auto นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องกด skill นะครับ ตัวละครแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นนะครับอ่า ผมผมเลือกกด skill ตัวเดียวเป็นหลักนะครับ ก็คือกด skill เทเลซ่าเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีกด skill อามาเล่ที่หนึ่งนะครับ ที่เหลือก็จะกด skill เทเลซ่าอย่างเดียวนะครับอ่า ผมเล่นไป สิบ รอบแล้วนะครับ ก็ได้พลัง เฉลี่ย สิบ รอบเนี่ย ไม่ใช่เฉลี่ย สูงสุดใน สิบ รอบเนี่ยก็คือห้าล้านหกนะครับ รอบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะได้แต้มประมาณอย่างต่ำๆก็ห้าล้านนะครับ แต่จะถึงห้าล้านหกเหมือนเดิมไหมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อุ้ยอาจจะเกินนะครับ อ่า ไม่ใช่ห้าล้านหกสิห้าสิบหกล้านนะครับ อาจจะเกินนะครับอ่าอาจจะเกินมาตรฐานชายไทยไปอีกนะครับ อ่าเกินนะครับ โอเคนะครับ หลักการของดันนี้นะครับก็คือเราจะกด ultimate ได้แค่ หก ครั้งเท่านั้นนะครับอ่าเสร็จแล้วต้องปล่อยมันตีปกตินะครับอ่าทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับ บอกก่อนว่ากิจนี้เป็นกิจวิ่งควายนะครับ กิจวิ่งควายหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเราสามารถเอาเพชรถมได้นะครับ กดตรงนี้นะครับอ่า และสายเติมนะครับ จะมีสิทธิ์ได้แต้มเยอะกว่าสายฟรีนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นสายเติมน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาเพชรถมนะครับ ผมได้เท่านี้ผมก็พอใจแล้วนะครับอ่ะแต่สายเติมเนี่ยเขาสามารถใช้ทีมเดียวกันกับผมนะครับ แล้วก็รีรอบเรื่อยๆนะครับ เพื่อหารอบที่ดีที่สุดได้นะครับ เพราะว่าหลักการในการเล่นดันนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวละครที่มีความเหวี่ยงสูงมากนะครับ ความมีความเหวี่ยงมีความ ไอ เอ็น จี สูงมากนะครับ เช่นนะครับตัวตัวนี้นะครับเมจินะครับ เมจิมีความสามารถที่ จะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอาสูงสุดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่ม speed เพื่อน ห้าสิบ หน่วย ทุกครั้งที่เพื่อนโจมตีนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่ามันเหวี่ยง มันมีโอกาสเกิด และมันมีโอกาสไม่เกิดนะครับอ่าแล้วโอกาสมันอยู่ทั้งเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง reroll หลายรอบนะครับ เราจะต้องเล่นแล้วก็เล่นเล่นเล่นทีมเดิมหลายรอบนะครับ จนกว่าจะเจอรอบที่มัน บังเอิญนะครับ สุ่มได้ ตีไวหลายๆรอบนะครับ รอบนั้นก็จะคะแนนพุ่งนะครับ อ่ะ หลักการการเล่นโหมดนี้ก็คือใช้ตัว ที่ตีเหวี่ยงๆนะครับ อย่างเช่นมาจินะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับก็คือตัวเทเลซ่านะครับ เทเลซ่าก็เป็นตัวที่เหวี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่านี้ของน้องนะครับ เอ้า ชิบหายแล้ว อ๋อ คนละตัวนะครับ แล้วไป อ่าเนี่ยนะเทเลซ่านะครับ พลังแฝงอันนี้ของน้องนะครับ บอกว่าทุกอ่า skill skill หนึ่งของน้องนะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะใช้ซ้ำนะครับ และนะครับ มันสามารถใช้ซ้ำหลายรอบได้ ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะรีหาตาที่น้องนะครับ ใช้ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัวๆ ติดกันเป็น สิบ รอบนะครับ รันนั้นนะครับ มันก็จะทำ damage ได้เยอะนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด่านนี้นะครับ สายฟรีไม่ต้องไปหวังอะไรเยอะนะครับ ผมสายเติมน้อยก็หวังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวสัก อ่า เย็นวันนี้นะครับ ผมก็น่าจะโดนพวกสายวานนะครับ เขาเอาเพชรตบนะครับ แล้วก็ อ่า มีพลังได้ตีได้เกินผมแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ตัวนี้สายฟรีไม่ต้องหวังเยอะนะครับ หวังแค่อันดับสัก เดี๋ยว เดี๋ยวผมหา reward ก่อนนะครับ หวังอันดับสักหนึ่งในห้าสิบก็พอนะครับ อ่ะ ผมไม่เห็นนะครับว่า อันนี้ reward นะครับ หวังอันดับสักประมาณ หนึ่งในห้าสิบ ก็พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะให้มาแบบอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ย ยากมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็โดนตบนะครับ เพราะว่าสายเติมเขาจะเอาเพชรถมนะครับ อ่า แล้วเขาก็จะ อ่า สามารถ อ่า ได้อันดับสูงกว่าเรานะครับ อ่า ยกเว้นว่าคุณเนี่ยเจอ comp ที่ดีกว่า comp ที่ผมเล่นนะครับ อ่า ถ้าคุณเจอ comp ที่ดีกว่า comp ที่ผมเล่นนะครับ ทำ damage ได้สัก หกสิบ ล้านนะครับ อะไรเนี้ย อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถเอาเพชรถมได้นะครับ เพื่อลุ้นที่หนึ่งนะครับ เพราะผมคิด ผมคิดเองนะครับว่าบอสตัวเนี้ยมันน่าจะตีได้สูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ ล้านนะครับ แค่ผมยังหาทีมไม่เจอเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็รีวิวกิจกรรมใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือกิจนี้นะครับ อ่ะ ถ้าคุณเติมเพชรนะครับ ด้วยเงินนะครับ กิจนี้เป็นกิจสายเติมเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณเติมเพชรด้วยเงินนะครับ คุณจะได้สุ่มฟรีนะครับ ซึ่งมันเป็นกิจที่ดีที่สุดกิจหนึ่งนะครับสำหรับสายเติมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แค่สุ่มฟรีนะครับ แต่มันการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ ทุกครั้งที่สุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นกิจกรรมนี้หมดเนี่ย คุณเติมประมาณ สองพัน บาทนะครับ คุณจะได้ตัว เอส เอส อาร์ แน่นอนนะครับ หก ตัวนะครับ แล้วก็มันจะออกโอกาสออกแสงมืดจะเยอะมากนะครับ โอกาสออกแสงมืดจะเยอะมากนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยกิจนี้เนี่ยจะได้แสงมืดประมาณ สอง ตัวนะครับ จาก หก ตัวนะครับ อ่ะ โดยเฉลี่ยมันจะได้แสงมืดประมาณ สอง ตัวจาก หก ตัวนะครับ ถ้าดวงซวยจริงๆครับก็จะได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเจอใครที่ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ จากกิจนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจนี้เนี่ยก็เป็นกิจที่คุ้มมากๆนะครับ คุณเติมเพชรไปนะครับ คุณได้สุ่มฟรีนะครับถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสิบ ครั้งนะครับ แถมยังได้ เอส เอส อาร์ การันตี หก ตัวนะครับอ่า ยังไม่พอนะครับ เพชรที่ได้นะครับ คุณก็รอไปใช้กับกิจกรรม Mephisto ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นกิจนี้เนี่ยก็เป็นกิจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ เงินหนานะครับ ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับอ่า แต่ถ้าคุณมีงบแค่ สองพัน บาทจริงๆนะครับ แบบ exactly สองพัน เลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เติมตัวนี้แค่พันเดียวนะครับ เพื่อเอาตรงนี้นะครับ ส่วนอีก พัน เนี่ยเก็บไว้เติมในกิจ Mephisto นะครับ ตอนที่ตู้ Mephisto เข้านะครับ เพราะว่า Mephisto เป็นตัว limited นะครับ น้องจะหายากมากๆเลยนะครับ แล้วน้องเก่งมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรมีน้องติด ไอ ดี ไว้นะครับ โอเคนะครับ อ่าผมก็ขอ อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวกิจกรรมสั้นๆนะครับ ผมจะเบลอมาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็อัดคลิปตอน <laughs> ตีสี่นะครับ <laughs> แล้วก็ผมก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งทุ่มหัวสมองผมนะครับใน ในไอ้กิจ Prelude ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ